สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง 2 เลน น้ำประปา ไฟฟ้า สาธารณูปโภค อินเทอร์เน็ตพร้อมเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หลักเขตหลักหมุดของที่ดินค่ะ มีครบทั้ง 4 ด้านเลย ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดีมแนบไว้ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง 2 เลนนะคะ อยู่ที่ 18 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง 18 เมตร ความลึกของที่ดินนะคะ อยู่ที่ 83 เมตรค่ะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลย หลักเขตหลักหมุดมีครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักเขตหลักหมุดมีพร้อมนะคะ ปัจจุบันที่ดินเป็นที่นาค่ะ ราคาขายเพียง 690,000 บาทนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ราคานี้ถ้าชมที่ดินจริงแล้วชอบใจต่อรองราคาได้เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆที่ดินนะคะ เป็นที่นาของชาวบ้าน เป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศกัน แล้วก็ทำสวนทำการเกษตรกันค่ะ ด้านหน้ามีไฟทางส่องสว่างพร้อมแล้วนะคะ ที่ดินถือว่าไม่ได้ต่ำจากถนนมากเลยนะคะ อีกประมาณสักเดือนหน้าชาวบ้านก็จะทำนากันแล้วค่ะ บรรยากาศดี แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลย ตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดทางทิศเหนือของที่ดินนะคะ มองเห็นชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะฝังเสานะคะ แล้วก็พ่นหลักเป็นสีแดงให้ทุกท่านที่มาชมที่ดินก็จะมองเห็นชัดเจนเลยค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ ที่ดินเราสามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางเลย จากถนนสายหลักหมายเลข 3273 นะคะ เข้ามายังที่ดินเพียง 3 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากหมายเลข 3357 นะคะ เข้ามายังที่ดินเราอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 กิโลเมตรเท่านั้น บริเวณรอบๆที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีบ้านของชาวบ้านหลายร้อยหลังเลย กระจายกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินนะคะ บรรยากาศดี วิวโล่งกว้าง เพื่อนบ้านนะคะ ก็อยู่ล้อมรอบไม่เปลี่ยว มีรถของชาวบ้านนะคะ ขับผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย ด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก การเดินทางสะดวกสบายมากๆ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ห่างจากที่ดินเราเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ บริเวณรอบๆก็มีร้านค้าร้านอาหารของชาวบ้านค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงทำนาค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินก็บรรยากาศสีเขียวเลย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลย ส่วนด้านหลังของที่ดินค่ะ หลักหมุดก็ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินนะคะ เพียง 86 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากที่ดินค่ะ ไปยังตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งนะคะ อยู่ที่ 22 กิโลเมตรค่ะ จากอบต.เขาขลุง หรือว่าสถานีอนามัยนะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ก็มีหลักเขตหลักหมุดที่ดินพร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ มองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ทุกมุมของที่ดินเรา ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ ติดถนนลาดยาง สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ตมีพร้อมนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน หน้ากว้างติดถนนลาดยางอยู่ที่ 18 เมตรทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ กว้างอยู่ที่ 19 เมตรทางทิศตะวันตกนะคะ ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้เลย ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว บรรยากาศดีมาก จะซื้อเก็บก็ได้ หรือว่าจะซื้อปล่อยเช่าให้ชาวบ้าน เช่าทำนาทำการเกษตรก็ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นหลักหมุดอีก จุดหนึ่งนะคะของที่ดินมีครบทั้ง 4 ด้านเลย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปตลาดวิเศษบ้านโป่ง ไปร้านกาแฟพันไทย ไปปั๊มน้ำมันนะคะ เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น หาของทานสะดวกสบาย การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ถนนลาดยางด้านหน้าที่ดินเป็นถนนลาดยาง 2 เลน รถสวนกันได้สบายเลยค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคา 690,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ราคานี้ยังต่อรองราคาได้อีกนะคะ เป็นโฉนดนส4จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ